มึงจะไปไหน จะไปไหน
มาเพื่อนชนแก้วหน่อย
ชน หวานเจี๊ยบเลยว่ะ
เฮ้ยฟีฟ่า ทำไมไม่รับสายแล้ว
คุณคะ อย่าทำอะไรฉันเลยนะคะฉันยังมีลูกที่ต้องดูแลอยู่นะ
คุณโชคร้ายจังเลยนะคนสวย ที่วันนี้คุณเจอผม
คุณคะ ฉันขอร้องนะคะ
ขอโทษด้วยนะคนสวย
อ้าว นี่นพ ช่วงนี้เนี่ยงานที่บริษัทของเราไปได้สวยนะ ถึงจะเหนื่อยหน่อยแต่เห็นกำไรที่ได้มานะหายเหนื่อยแล้วว่ะ
น่ากลัวมากเลย
หลีกทางหน่อยนะครับ
ฟีฟ่าทั้งหมดเนี่ยก็เพราะแกนี่แหละทั้งขยันทั้งตั้งใจบริษัทของเราอ่ะถึงได้มาได้ไกลถึงขนาดนี้เว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรวะ
ไอ้ผู้กองตั้งเพื่อนเราโทรมาว่ะสงสัยมันคงเลิกงานแล้วมั้ง
ไอ้เพื่อนนี้จริงๆเลยว่ะ
เออ ฮัลโหลผู้กองตั้ง มึงอยู่ไหนมึงรีบมาเลยนะเว้ยร้านเดิม
ฟีฟ่า มึงใจเย็นๆนะกูมีเรื่องอะไรจะบอกมึง
ไอ้เรื่องอะไรของมึงวะมึงรีบมาเลยกูกับไอ้นบเนี่ยนั่งดื่มมาตั้งนานแล้วนะเว้ย
ฟีฟ่าวันนี้เมียของมึงได้โทรหามึงบ้างไหม
ก็โทรมาอยู่นะแต่กูไม่ว่างรับอะ แล้วเนี่ยอะไรของมึงเนี่ยโทรมาหากูแต่ดันถามหาเมียกูเนี่ยนะ มึงไม่ต้องมานอกเรื่องเลยมึงรีบมาได้แล้ว
ไอ้ตั้งมันมีอะไรหรือเปล่าวะ
อืม ไอ้ตั้งนะสิ โทรมาหากูแต่ดันถามหาเมียกู
อะไรของมันวะเนี่ย
อืม อะไรของมึงอีกเนี่ยมึงรีบมาได้แล้ว
ฟีฟ่า มึงทำใจดีๆไว้นะ ตอนนี้ เมียของมึงตายแล้ว หน่วยพิสูจน์หลักฐานตรวจลายนิ้วมือของศพดู ตรงกับเมียของมึงเลย แต่สภาพศพเนี่ยดูไม่ได้เลยว่ะ
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้ตั้ง นี่มึงไม่ต้องมาล้อเล่นเลยนะเว้ยเดี๋ยวถ้ากูไปนะแล้วมันไม่ใช่เมียกูเนี่ยมึงเจอกูแน่
ฟีฟ่า มีอะไรหรือเปล่าวะ
ไอ้ตั้งเลยสิ มันโทรมาแล้วบอกว่าเมียกูตายแล้วอ่ะ
เฮ้ย นี่มันพูดแบบนี้มันก็เกินไปนะเว้ย ฟีฟ่า ฟีฟ่า
เออไอ้นพ เดี๋ยวกูไปดูหน่อยแล้วกันมึงกินไปก่อนเลยนะ
เฮ้ยฟีฟ่ามึงใจเย็นๆก่อนนะเว้ย
หลีกไป หลบไป มะนาว มะนาว
ฟีฟ่าคะฟีฟ่า น้องหมาของเราหายไปไหนก็ไม่รู้นะคะ คุณช่วยออกไปตามหาให้ฉันหน่อยได้ไหมคะ
โอ้ยมะนาวอะไรของคุณเนี่ยคุณไม่เห็นแล้วว่าผมกำลังนอนหลับอยู่อะ
ฟีฟ่าแต่ว่ามันหายไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ ฉันสงสารมัน ฉันกลัวว่ามันจะหิวนะคะ
คุณสงสารแต่หมา คุณไม่สงสารผมบ้างเลยเหรอ แต่ละวันผมทำงานเหนื่อยมากเลยนะ ไม่หายไปไหนหรอก มันคงไปเดินเล่นเฉยๆแล้วมั้ง เนี่ย วันนี้วันหยุดของผม คุณไม่ต้องมารบกวนผมเลยนะ
ฟีฟ่ากลับมาแล้วเหรอคะ มากินข้าวด้วยกันเถอะค่ะ ฉันทำกับข้าวไว้เยอะแยะเลยนะ
โอ้ย วันนี้ผมทำงานเหนื่อยมามากแล้ว ผมไม่หิว คุณกินคนเดียวเถอะ อ๋อครับครับครับ เดี๋ยวผมจะรีบไปเดี๋ยวนี้แหละ
ฟีฟ่าคะ กินข้าวเช้าก่อนไหมคะ
ผมไม่มีเวลากินหรอก ตอนนี้ผมต้องรีบเข้าไปที่บริษัทอะ
ฟีฟ่า แต่ว่าพรุ่งนี้วันเกิดคุณแล้วนะคะ คุณอยากจะทานอะไรเป็นพิเศษไหมคะ เดี๋ยวฉันจะทำให้คุณ
วันเกิดผมงั้นเหรอ โอ้ยใช่สิ วันพรุ่งนี้ตอนเย็นเนี่ยผมมีนัดทานข้าวกับนพเขาแล้วอ่ะ อืม งั้นเอาแบบนี้ คุณก็ซื้อเค้กมาแค่ก้อนเดียวก็แล้วกัน เดี๋ยวผมจะกลับมากินตอนกลางคืน มะนาว นี่เค้กวันเกิดของผมใช่ไหม มะนาว นี่ไง ผมกินแล้วไง คุณตื่นขึ้นมาสิ คุณตื่นขึ้นมากินเค้กกับผมสิ มะนาว คุณตื่นขึ้นมาสิ ฟีฟ่า บางครั้ง เราทำงานหนัก เพื่ออยากให้ได้สิ่งที่เราต้องการ จนลืมไปว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราไม่ควรลืม ก็คือคนที่รักเรา คนที่คอยดูแลเรา และคอยอยู่เคียงข้างกายเราเสมอ ผมผิดเอง ที่ไม่ใส่ใจและก็ละเลย จึงทำให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น และเรื่องนี้ มันคงทำให้ผมรู้สึกผิดไปตลอดชีวิต คุณสงสารแต่หมา คุณไม่สงสารผมบ้างเลยเหรอ แต่ละวันผมทำงานเหนื่อยมากเลยนะ ไม่หายไปไหนหรอก มันคงไปเดินเล่นเฉยๆแล้วมั้ง เนี่ย วันนี้วันหยุดของผม คุณไม่ต้องมารบกวนผมเลยนะ วันเกิดผมงั้นเหรอ โอ้ยใช่สิ วันพรุ่งนี้ตอนเย็นเนี่ย ผมมีนัดทานข้าวกับนพเขาแล้วอ่ะ อืม งั้นเอาแบบนี้ คุณก็ซื้อเค้กมาแค่ก้อนเดียวก็แล้วกัน เดี๋ยวผมจะกลับมากินตอนกลางคืน มะนาว ผมกินแล้วไง คุณตื่นขึ้นมาสิ มะนาว